สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านคุณกำลังประสบกับปัญหานี้อยู่ใช่ไหมครับมองดูเส้นผมที่ร่วงบางลงทุกวันแล้ว ก็พยายามหาวิธีแก้ไขด้วยการซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารราคาแพงแชมพูสูตรพิเศษ หรือคอร์สบำรุงผมต่างๆทุ่มเงินไปมากมายแต่พอใช้ไปสักพักก็พบว่าผมยังคงแห้งเสียและปัญหาผมร่วงก็ไม่ดีขึ้นเลยถ้าคำตอบคือใช่ลองหยุดวิธีที่แก้ปัญหาที่ปลายเหตุแบบนั้นไว้ก่อนนะครับเพราะสุขภาพของเส้นผมไม่ใช่สิ่งที่จะดูแลได้ด้วยการบำรุงจากภายนอกหรือการแก้ไขในระยะสั้นๆแหล่งสารอาหารที่แท้จริงของเส้นผมนั้นซ่อนอยู่ในร่างกายของเราเองแล้วอะไรคือต้นตอที่กำหนดสุขภาพเส้นผมของเรากันแน่คำตอบนั้นอยู่ในไตของเราครับสำหรับผู้ที่คุ้นเคยกับศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบแพทย์แผนจีนคงจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าไตเก็บสารจำเป็นความงามสง่าปรากฏที่เส้นผมประโยคสั้นๆเพียงไม่กี่คำนี้ได้เผยความลับของการบำรุงผมโดยชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งระหว่างไตและเส้นผมไตเป็นอวัยวะสำคัญที่เก็บสะสมสารจำเป็นของร่างกายและความเงางามความหนาแน่นและความแข็งแรงของเส้นผมก็คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าสารจำเป็นในไตนั้นมีเพียงพอหรือไม่พูดง่ายๆก็คือเมื่อสารจำเป็นในไตสมบูรณ์ร่างกายจะสามารถ งงสารอาหารไปหล่อเลี้ยงรากผมได้อย่างเต็มที่เส้นผมก็จะดกดำหนาและมีความยืดหยุ่น โดยธรรมชาติแต่เมื่อใดที่สารจำเป็นในไตพร่องลงรากผมไม่ได้รับการบำรุงที่เพียงพอเส้นผมก็จะค่อยๆแห้งเสียชี้ฟูหรือแม้กระทั่งเกิดผมขาวและหลุดร่วงเป็นจำนวนมากดังนั้นหากต้องการบำรุงผมให้แข็งแรงจากต้นตอสิ่งสำคัญไม่ใช่การดูแลเส้นผมแต่คือการบำรุงไตครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาแบ่งปันสุดยอดอาหาร4อย่างที่สืบทอดกันมาแต่โบราณในการบำรุงไตซึ่งวัตถุดิบเหล่านี้ไม่ได้มีราคาแพงหรือหายากแต่เป็นของดีที่หาซื้อได้ง่ายตามตลาดสดหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแต่กลับมีสรรพคุณในการบำรุงสารจำเป็นในไตและบำรุงเลือดได้ไม่แพ้อาหารเสริมราคาแพงเลยที่สำคัญคือผมจะบอกเคล็ดลับว่าควรเลือกวัตถุดิบทั้ง4ชนิดนี้อย่างไรเพื่อให้ได้ของดีมีคุณภาพควรจับคู่กับอะไรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และควรกินอย่างไรเพื่อให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีที่สุดเพียงแค่นำวิธีง่ายๆเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกิจ ได้สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งอย่างสม่ำเสมอไม่นานคุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงอาการปวดเมื่อยเอวและเข่าที่เคยเป็นบ่อยๆจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสำหรับคุณผู้ชายจะรู้สึกกระฉับกระเฉงมีพลังมากขึ้นคุณภาพชีวิตคู่ดีขึ้นส่วนคุณผู้หญิงอาการมือเท้าเย็นปวดประจำเดือนหรือหนาวง่ายก็จะลดลงปัญหาตาลาตาพร่ามัวจะทุเลาขุมปากในตอนเช้าจะน้อยลงอารมณ์จะคงที่ไม่หงุดหงิด หรือวิตกกังวลง่ายคุณภาพการนอนจะดีขึ้นอย่างชัดเจนหลับง่ายขึ้นและหลับสนิทถึงเช้าส่วนผลลัพธ์ที่เห็นได้จากภายนอกก็คือไม่เพียงแต่สารจำเป็นในไตจะค่อยๆกลับมาสมบูรณ์แต่ เลือดลมก็จะไหลเวียนดีขึ้นด้วยเส้นผมที่เคยแห้งเสียหลุดร่วงจะกลับมาดกดำเงางามผิวพรรณจะดูสดใสเปล่งปลั่งขึ้นฟ้ากระบนใบหน้าจะจางลงรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวที่โคนเล็บจะชัดเจนขึ้นมือเท้าจะมีแรงมากขึ้นสภาพจิตใจโดยรวมจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสุขภาพที่ดีจะเปล่งประกายออกมาจากภายในสู่ภายนอกครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลักหากคุณใส่ใจสุขภาพของตัวเอง และคนในครอบครัวโปรดกดปุ่มติดตาม และเปิดการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความรู้สุขภาพดีๆที่นำไปใช้ได้จริงในอนาคต หากคุณชื่นชอบเนื้อหาของเราโปรดพิมพ์เลขหนึ่งในช่องแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้เราสร้างสรรค์ผลงานต่อไปและอย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนรอบข้างที่คุณรักด้วยนะครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้เรามาเข้าสู่หัวข้อหลักของวันนี้กันเลย ตามทฤษฎีการแพทย์แผนจีนสุขภาพของเส้นผมได้สะท้อนการทำงานของอวัยวะสำคัญ2ส่วนในร่างกายของเราอย่างเงียบๆนั่นก็คือตับและไต เรามาเริ่มที่ตับกันก่อนนะครับ คุณอาจเคยได้ยินแพทย์แผนจีนพูดว่าเส้นผมคือส่วนเกินของเลือดประโยคนี้ดูเหมือนจะเรียบง่ายแต่ซ่อนหลักการสำคัญของการบำรุงเส้นผมเอาไว้คำว่าส่วนเกินในที่นี้หมายถึงสารอาหารที่เหลือจากการใช้งานเหมือนกับที่ร่างกายของเราจะส่งสารอาหารไปหล่อเลี้ยงอวัยวะสำคัญอย่างสมอง และอวัยวะภายในก่อนเมื่อเลือดลมสมบูรณ์จนมีสารอาหารเหลือเฟือแล้ว เท่านั้นจึงจะแบ่งมาให้เส้นผมทำให้เส้นผมของเรานุ่มสลวยเงางามและหนาแน่นแล้วใครคือผู้จัดการที่คอยดูแลคลังเลือดแอร์ และจัดสรรสารอาหารในร่างกายของเราล่ะครับคำตอบก็คือตับนั่นเองครับการแพทย์แผนจีนเชื่อว่าตับทำหน้าที่เก็บสะสมเลือดเปรียบเสมือนคลังเลือดของร่างกายในยามปกติตับจะเก็บเลือดไว้และเมื่อเราทำกิจกรรมต่างๆที่ต้องใช้พลังงานตับก็จะปล่อยเลือดออกมาให้ร่างกายได้ใช้งานอย่างทันท่วงทีเมื่อเลือดในตับมีปริมาณเพียงพอสารอาหารที่จัดสรรมาให้เส้นผมย่อมไม่ขาดแคลนเส้นผมก็จะได้รับการบำรุงอย่างต่อเนื่องไม่เพียงแต่จะยาวเร็วแต่ยังไม่เปราะขาด หรือหลุดร่วงง่ายแต่ถ้าหากคลังเลือดแห่งนี้ขาดแคลนเส้นผมก็จะเป็นส่วนแรก ที่ได้รับผลกระทบค่อย หากลายเป็นผมที่แห้งเสียชี้ฟูไม่เงางามหรือแม้แต่ขาดร่วงเป็นจำนวนมากนี่เป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายว่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องหันมาดูแลตับและบำรุงเลือด แต่การแก้ปัญหาเลือดในตับอย่างเดียวจะเพียงพอต่อการบำรุงเส้นผมจริงหรือคำตอบคือยังไม่พอครับหลายครั้งที่ภาวะเลือดในตับพร่องเป็นอาการเพียงอนังคลาเราต้องมองให้ลึกลงไปถึงต้นตอที่แท้จริงซึ่งก็คือไตที่เราจะเน้นกันในวันนี้ถ้าเปรียบเลือดในตับเป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงเส้นผมไตก็คือต้นน้ำของแม่น้ำสายนั้นแนวคิดของการแพทย์แผนจีนที่ว่าไตเก็บสารจำเป็นความงามสง่าปรากฏที่เส้นผมได้ชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่เป็นแก่น แท้นี้อย่างชัดเจนเราต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ดีครับเริ่มจากไตเก็บสารจำเป็นสารจำเป็นในที่ นี้คือสารอาหารที่สำคัญที่สุดในร่างกายส่วนหนึ่งเป็นสิ่งที่ได้รับสืบทอดมาจากพ่อแม่ตั้งแต่กำเนิดอีกส่วนหนึ่งมาจากการรับประทานอาหารและการพักผ่อนที่เพียงพอในภายหลังมันเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ของพืชเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตและหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายที่สำคัญกว่านั้นคือสารจำเป็นและเลือดยังสามารถเปลี่ยนสภาพซึ่งกันและกันได้หรือที่เรียกว่าสารจำเป็นสามารถเปลี่ยนเป็นเลือดได้มันสามารถเปลี่ยนเป็นเลือดได้อย่างต่อเนื่องเห็นไหมครับว่า เราเจอต้นตอแล้วพูดง่ายๆก็คือเมื่อสารจำเป็นในไตสมบูรณ์ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น A เลือดได้อย่างไม่สิ้นสุดเมื่อเลือดสมบูรณ์คลังเลือดอย่างตับก็จะเต็มเปี่ยม และเมื่อเลือด ในตับเต็มเปี่ยมเส้นผมก็จะได้รับการบำรุงอย่างต่อเนื่องดังนั้นความหมายของความงามสง่าปรากฏที่เส้นผมก็ชัดเจนแล้วว่าสุขภาพของไตจะแสดงออกมาทางเส้นผมโดยตรงคนที่มีสารจำเป็นในไตสมบูรณ์แม้อายุจะมากขึ้นแต่เส้นผมก็มักจะยังคงดกดำและหนาแน่นแต่ถ้าสารจำเป็นในไตพร่องลงน้ำที่ต้นน้ำลดน้อยลงแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงเส้นผมก็จะแห้งขอดตามไปด้วยเส้นผมก็จะสูญเสียความเงางามแห้งเสียหรือแม้กระทั่งหลุดร่วงอย่างเห็นได้ชัดสุดท้ายนี้เราสามารถสรุปด้วยยก ราเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนขึ้นได้ว่าให้มองร่างกายของเราเป็นต้นไม้ใหญ่ไตคือรากที่หยั่งลึกลงไปในดินเลือดในตับคือน้ำและสารอาหารที่รากดูดซึมจากดินส่วนเส้นผมก็คือกิ่งก้านใบที่อยู่บนยอดของต้นไม้จะต้องมีรากที่แข็งแรงและหยั่งลึกซึ่งก็คือสารจำเป็นในไตที่สมบูรณ์จึงจะสามารถดูดซึมน้ำและสารอาหารได้อย่างเพียงพอหรือก็คือเลือดในตับที่อุดมสมบูรณ์แล้วกิ่งก้านใบของต้นไม้ใหญ่ต้นนี้จึงจะเจริญงอมเขียวชอุ่ม และเส้นผมของเราก็จะดกดำหนาแน่นและเงางามเช่นกัน เอาล่ะครับเมื่อเราเข้าใจหลักการแล้วเป้าหมายก็ชัดเจนขึ้น หากต้องการบำรุงผมให้ดีต้องเริ่มจากหลักฐานนั่นคือการบำรุงสารจำเป็นในไตและบำรุงเลือดในตับต่อไปนี้ผมจะขอแนะนำพระเอกของเราในวันนี้ซึ่งก็คือสุดยอดอาหาร4ชนิดที่เปรียบได้กับขุนพลผู้บำรุงไตครับขุนพลบำรุงไตตัวแรกก็คือถั่วดำซึ่งได้รับการขนานนามว่าราชาแห่งถั่วและธัญพืชแห่งไตอย่าดูถูกถั่วเม็ดเล็กๆสีดำนี้นะครับในมุมมองของการแพทย์แผนจีนและโภชนาการสมัยใหม่ ถั่วดำถือเป็นสุดยอดอาหารจากธรรมชาติในการบำรุงเส้นผมเลยทีเดียวหากมองในมุมของการแพทย์แผนจีนที่เน้นการ บำรุงตามรูปลักษณ์และสีสันอาหารสีดำส่วนใหญ่มักจะสัมพันธ์กับไตและมีสรรพคุณในการบำรุงไตและถั่วดำก็เป็นหนึ่งในสุดยอดของอาหารสีดำตำราแพทย์แผนจีนโบราณบันทึกไว้ว่าถั่วดำมีรสหวานและมีคุณสมบัติเป็นกลางส่งผลโดยตรงต่อเส้นลมปราณของม้าและไตซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่รับผิดชอบในการผลิตสารอาหารและเก็บสะสมสารจำเป็นของร่างกายแล้วถั่วดำมีความสามารถอะไรบ้างอย่างแรกคือบำรุงมและเสริมพลังชีพ และกระเพาะอาหารเป็นหลักฐานของร่างกายในภายหลังเปรียบเสมือนโรงงานแปรรูปสารอาหารในร่างกายอาหารที่เรารับประทานเข้าไปต้องอาศัยม้าและกระเพาะอาหารในการย่อยและดูดซึมจึงจะเปลี่ยนเป็นเลือดลมได้และถั่วดำก็ช่วยให้โรงงานแห่งนี้ทำงานได้ดีขึ้นการผลิตเลือดลม จึงมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างที่สองคือบำรุงและเสริมสารหยินของไตไตเป็นรากฐานของร่างกายแต่กำเนิดเมื่อสารหยินของไตสมบูรณ์ก็จะสามารถเปลี่ยนสารจำเป็นให้เป็นเลือดได้ดีขึ้นเป็นการเติมวัตถุดิบให้กับเลือดในตับอย่างต่อเนื่องเห็นไหมครับว่าถั่วดำนั้นจัดการได้ตรงจุดด้านหนึ่งช่วยเสริมความแข็งแรงให้โรงงานแปรรูปอย่างมอและกระเพาะอาหาร เพื่อให้แน่ใจว่าเลือดลมจะถูกผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องอีกด้านหนึ่งก็ช่วยบำรุงคลัง งอจำเป็นอย่างไตเพื่อรักษาต้นทุนของร่างกายเอาไว้เมื่อทำทั้งสองอย่างควบคู่กันเลือด ในตับก็จะได้รับการบำรุงอย่างเต็มที่ไม่เพียงแต่จะทำให้ใบหน้าดูสดใสมีเลือดฝาดแต่ยังช่วยให้เส้นผมดกดำนุ่มสลวยแก้ปัญหาผมแห้งเสียชี้ฟูจากต้นตอได้ หากมองในมุมของโภชนาการสมัยใหม่ จะเห็นว่าถั่วดำนั้นยอดเยี่ยมเพียงใดส่วนประกอบหลักของเส้นผมคือเคราติน ซึ่งเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งคิดเป็นสัดส่วนกว่า 90% และถั่วดำก็เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงมีปริมาณโปรตีนสูงกว่านมวัว และยังเป็นโปรตีนจากพืชที่ร่างกายดูดซึมได้ง่ายหากร่างกายได้รับโปรตีนไม่ผิดเพียงพอเส้นผมก็จะเปราะบางแห้งเสียและขาดง่ายการรับประทานถั่วดำเป็นประจำจะช่วยเสริมสร้างวัสดุในการสร้างเส้นผมได้เป็นอย่างดีที่พิเศษ ไปกว่านั้นคือเปลือกสีดำของถั่วดำอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอย่างแอนโทไซยานิน ซึ่งช่วย ต่อสู้กับอนุมูลอิสระ และชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายสำหรับเส้นผมเมื่อเซลล์ราก ผมเสื่อมสภาพโอกาสที่จะเกิดผมขาวก็จะเพิ่มขึ้นดังนั้นแอนโทไซยานิน จึงเปรียบเสมือนเกราะป้องกันกับรากผมช่วยรักษาความดกดำของเส้นผมไว้นอกจากนี้ถั่วดำยังอุดมไปด้วยวิตามินอ e วิตามินบีรวมถึงแร่ธาตุต่างๆ เช่นสังกะสีเหล็กและทองแดง ซึ่งมีประโยชน์ต่อเส้นผมเป็นอย่างมากวิตามินอ e ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต บริเวณหนังศีรษะทำให้รากผมได้รับสารอาหารมากขึ้นวิตามินบีรวม ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญโปรตีนได้ดีขึ้นทำให้สารอาหารถูกนำไปใช้อย่างตรงจุดสังกะสีช่วยรักษาสุขภาพของรากผมส่วนเหล็ก และทองแดงก็เกี่ยวข้องโดยตรงกับสุขภาพเส้นผมหากขาดแร่ธาตุเหล่านี้ไปปัญหาผมขาว และผมร่วงก็จะตามมาไม่ว่าจะมองในมุมของการแพทย์แผนจีน หรือโภชนาการสมัยใหม่ ถั่วดำก็สมกับฉายาปลูกผมจากธรรมชาติอย่างแท้จริงแล้ว จะกินถั่วดำอย่างไร ให้ได้ประโยชน์สูงสุด ผมมี 4 วิธีทำง่ายๆที่บ้านมาฝากกัน ครับแม้มือใหม่ก็ทำตามได้ง่ายๆ อย่างแรกคือน้ำเต้าหู้ถั่วดำนี่เป็นวิธีที่สะดวกที่สุด แค่เปลี่ยน จากถั่วเหลือง ที่ใช้ทำน้ำเต้าหู้ปกติมาเป็นถั่วดำหรือจะใช้ถั่วเหลืองผสมกับถั่วดำในอัตราส่วน1ต่อ1ก็ได้หา ต้องการให้ได้ผลดียิ่งขึ้นให้ใส่งาดำ1กำมือเล็กๆ และวอลนัท2ถึง3เม็ดลงไปด้วยน้ำเต้าหู้ที่ได้จะทั้งหอม และเข้มข้นคุณค่าทางโภชนาการเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวดื่มตอนเช้า1แก้ว จะรู้สึกสดชื่นมีพลังไปทั้งวันอย่างที่2คือถั่วดำดงน้ำส้มสายชูนี่เป็นสูตรบำรุงสุขภาพที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ เริ่มจากน้ำถั่วดำไปคั่วให้สุกทิ้งไว้ให้เย็น แล้วนำไปแช่ในน้ำส้มสายชูหมักคุณภาพดีปิดฝาให้สนิททิ้งไว้ประมาณ1สัปดาห์รอจนถั่วพองเต็มที่ก็สามารถรับประทานได้กินวันละประมาณ10 เม็ดไม่เพียงแต่จะช่วยบำรุงไตและเส้นผมแต่ยังดีต่อสายตาอีกด้วย อย่างที่ 3 คือโจ๊กถั่วดำเวลาต้มโจ๊กก็แค่หยิบถั่วดำ1กำมือใส่ ลงไปต้มพร้อมกับข้าวฟาง ข้าวเหนียวดำ และพุทราจีน โจ๊กที่ได้จะเหนียวนุ่ม และหอมอุดมไปด้วยสารอาหารครบถ้วน แต่ต้องระวังว่าถั่วดำค่อนข้างแข็งก่อนนำไปต้มควรแช่น้ำทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมงจะช่วยให้ต้มสุกง่าย และย่อยง่ายขึ้นอย่างที่ 4 คือซุปตุ๋นถั่วดำเวลาตุ๋นซี่โครงหมูหรือไก่ดำให้ใส่ถั่วดำ1กำมือลงไปจะทำให้น้ำซุปมีสีสันน่ารับประทานขึ้น และยังช่วยเพิ่มสรรพคุณในการบำรุงไตได้อีกด้วยได้ทั้งสดน้ำซุปร้อนๆและกลิ่นเนื้อนุ่มๆแถม ยังได้บำรุงผมไปในตัวเรียกได้ว่ายิง ปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยครับ สุดท้ายนี้ ต้องขอเตือนว่าแม้ถั่วดำจะมีประโยชน์แต่ก็มีโปรตีนสูง และอาจย่อยยากสักหน่อยดังนั้นเพื่อนๆที่มีระบบย่อยอาหารไม่ค่อยดีหรือมีอาการท้องอืดง่าย ไม่ควรรับประทานในปริมาณที่มากเกินไปในครั้งเดียว ควรเริ่มจากปริมาณน้อยๆก่อน เพื่อให้กระเพาะอาหารค่อยๆ ปรับตัวครับ ต่อไปขุนพลบำรุงไตตัวที่ 2 ก็คือง่าดำ ในทางการแพทย์แผนจีนง่าดำได้รับการยอมรับว่าเป็นสุดยอดอาหาร ในการบำรุงสารจำเป็นและเลือดง่าดำมีรสหวานมีคุณสมบัติเป็นกลาง และส่งผลโดยตรงต่อเส้นลมปราณของตับและไตสรรพคุณหลักคือบำรุงสารจำเป็นและเลือดทำให้ลำไส้ชุ่มชื้น และเส้นผมนุ่มสลวยสังเกตมาครับว่านี่เป็นอีกหนึ่งขุนพลที่สามารถบำรุงทั้งตับและไตได้พร้อมกันง่าดำสามารถบำรุงทั้งสารจำเป็นในไต และเลือดในตับของเราได้เปรียบเสมือนการเติมน้ำและสารอาหารให้กับทั้งตับและไตในเวลาเดียวกันเมื่อสารจำเป็นในไตสมบูรณ์ และเลือดในตับเพียงพอ เส้นผมก็จะได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่กลายเป็นผมที่ดกดำหนาแน่นบอกลาปัญหาผมแห้งเสียชี้ฟูได้เลยจากงานวิจัยสมัยใหม่พบว่างาดำเปรียบเสมือนเหมือนขุมทรัพย์ของสารอาหารรอง ซึ่งสารอาหารแต่ละชนิดล้วนตอบโจทย์ความต้องการของเส้นผมได้อย่างตรงจุดตัวอย่างเช่น ปริมาณวิตามินอ e ในงาดำนั้นสูง เป็นอันดับต้นๆในบรรดาอาหารจากพืช ซึ่งวิตามินอ e เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ และปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต บริเวณหนังศีรษะทำให้รากผมได้รับสารอาหารอย่างทันท่วงทีการที่เส้นผมของรามดกดำเงางามได้นั้น เป็นเพราะเซลล์เอ มอสสีเมลานินที่ทำงานอย่างแข็งขันในรากผมงาดำอุดม ไปด้วยกรดอะมิโนไทโรซีน ซึ่งจำเป็นต่อการสังเคราะห์เมลานินอีก ทั้งยังมีความแร่ธาตุรองอย่างทองแดงและสังกะสี ซึ่งทำหน้าที่เหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสังเคราะห์เมลานินได้อย่างมาก เปรียบเสมือนการเติมพลังงานให้กับเซลล์เม็ดสีอย่างต่อเนื่องทำให้เส้นผมคงความดำขลับตามธรรมชาติไว้ได้เสมอนอกจากนี้กรดไขมันมิริอิกที่มีอยู่มากมาย ในงาดำจัดเป็นไขมันดีที่ช่วยบำรุงหนังศีรษะ และเส้นผมให้ชุ่มชื้นป้องกันผมแห้งเสียอย่างไรก็ตามการกินงาดำมีเคล็ดลับสำคัญที่หลัก หลายคนอาจกินผิดมาตลอดชีวิตหัวใจสำคัญคือ ต้องทำให้สุกและบดให้ละเอียดก่อนเปลือกนอกของงาดำนั้น มีความแข็งกินเข้าไปทั้งเม็ดระบบย่อยอาหารของเราจะย่อยและดูดซึมได้ยากสารอาหารส่วนใหญ่ จะถูกขับออกมาเท่ากับว่ากินไปก็เปล่าประโยชน์ดังนั้น จึงต้องผ่านการแปรรูปก่อน ผมมี 3 วิธีง่ายๆ แต่ได้ผลดีมาฝากกันครับ เพื่อให้คุณได้รับประโยชน์จากการบอนรอย่างเต็มที่วิธีแรกคือทำผงดำคั่วบดเองนี่เป็นวิธีที่ยืดหยุ่นที่สุด เริ่มจากคัดแยกสิ่งสกปรกออกจากงาดำนำไปคั่วในกระทะที่ไม่ใช้น้ำมัน โดยใช้ไฟอ่อนคั่วไปเรื่อยๆ จนได้ยินเสียงแตกเบาๆ และมีกลิ่น หอมของงาโชยขึ้นมาก็ใช้ได้ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนำไปปั่นใน